กับเมนูผัดกะเพราครับมื้อนี้ มีแตงโมลูกเบิ่มเบิ่มเลยครับผม บรรยากาศอยู่สวนครับผม มีไข่ดาว2ฟองเลยครับผม นี่ครับใหม่ๆครับผม จะมาพาบักโบ้ให้ครับวันนี้นี่
สวัสดีครับผม ใหญ่แห้งแหน่นหอมไม่ได้เนาะ
เอาแนนฟิต
น่าจะแดงแล้วนี่
คือว่าเนาะ
ใหญ่กว่าหัวอีกครับผม
เด็ดแล้ว เปียกขึ้นหนาเลยนี่ไงนะ
โอ้
เป็นยังไง
โห
โชว์ครับที่นี่โอ้แรงดีตัวนี้ไหมครับผมโอ้โหสุดยอด
แดงครับอีหลีวะ ใหญ่อีหลีวะ ต้นหนา
ใหญ่ก็หนาอีกเอาซิมซิมซิม นี่ครับกำลังเตรียมพริกกระเทียมกระเทียมเป็นกระเทียมไทยกีบหน่อย พริกบ้านๆ พริกน้ำปลาครับผมนี่แหละครับ ไส้กรอกเนื้อครับผม สไตล์หม่ำนะครับถ้าเป็นไส้กรอกเนื้อ กับมีแหนมครับผมเดี๋ยวจะผัดกะเพรา เป็นเมนูกับแกล้มเลยนี่
เดี๋ยวชิมก่อน
เอาเลยก่อน อยากจะหวานหอตับเนี่ย กินแนวหวานๆได้ไหม
เกี่ยวกับคำนี้
มาครับผม เย็นครับผมเย็นเย็น
เดินเดินเดิน หวานบ่อมเนาะ
หวานเย็นแซ่บมากผม สุดยอด
หาซื้อยากกันหน่อยเต็มๆเลย
งาม สุดยอด
ที่พายากเพราะเปลือกมันหนาอี
แม่งแล้วก็บ่ใหญ่ซื่อครับแซ่บพร้อมหวานแล้วก็เนื้อเต็ม
แดงอะไรแดง
สุดยอด เดี๋ยวตามพริกของครับ น้ำมันลงไป
เมนูเด็กก่อนครับผม
มีเมนูเดียวนี่แหละครับผม <laughs> ผัดนี่ครับกะเพราไส้กรอกก็เอิ้นหม่ำก็ได้ครับยาวๆสิ ใส่แหนมหมู และเป็นสมที่เหลือนี่เขาสิมาใส่ให้เบิดครับผม สมงัวครับผม บ่เสียบ่เสียกำลังงาม
ใช่เลยป่ะ
ยัง
พริกก่อนเนาะ
ขั่วพริกกระเทียมให้หอมซะก่อนครับผมครับ เทียมไทยกีบหน่อยกระพริกบ้านๆหรือว่าจะว่าไอ้อ้วน
ไอ้ก็น้อง ไอ้ไม่ครับผม
น้ำตาไหลโอยไหมผมครับผม ต้องซัดใจครับผม จะขูดแห้งเลยกระทะดื้อบอกกันตะเลียวอันนั้นมาครับ ตะเลียวยาง ตะเลียวนี้เช็ดกระทะเขาเป็นร้อยเลยครับผม หอม
หอมแล้ว ใส่ลงไปเลยป่ะ สักทีเลยไป
ดีเลย ว่าเขาสิเฮ็ดให้มันเป็นชิ้นอยู่ โอ้ยระวังครับผมใช้มีดครับมัน นี่ครับเนื้อล้วนๆนี่แหละครับ โอ้ย แซ่บมาก
อืม
เจ้ามันห่อนมาโลด โอเค ลงเลยตรงนี้ ผลมากครับ อีก นี่ครับ
นี่ของแซ่บมันต้องจามด้วย ร้านไหนบ่จามมันว่าบ่แซ่บเด้
นี่ครับ เอาไส้กรอกเนื้อใส่ส้มงัว รับประกันเลยครับความแซ่บ หอมหัวใหญ่เอาลง แปลงเด่นแปลงไว้กินครับ เนี่ย ผสมผสานอาหารอีสานใส่กับอาหารไทยครับผม วันมิดแอนด์เวสอยู่ครับ มันหอยต้องใส่สุดท้าย แต่ให้ใส่กรอกสุกก่อนพวก ใจเย็น
นั่นนะ
หัวสุกๆก่อน นี่ครับตะหลิวต้องใช้ตะหลิวที่เป็นพลาสติกครับผม ถ้าเขาลืมครับ ไฟแรงครับเพิ่มไฟอีก หอม สุดยอดเลยเหรอครับ ใส่หน่อยใส่หน่อยพอพอพอ เนื้อสิบ่แห้ง ต้องการขวางแห้งครับผม เพราะน้ำจากหอมจะออกมาอยู่นี่ในน้ำจากหอมใหญ่ ออกมาเรื่อยๆครับผม รสครับที่นี่ ผมกลมอยู่แล้วครับผมพวกไส้กรอกมีความเค็มอยู่แล้ว ใส่นิดๆหน่อยๆ ตาลน้อยๆ ซีอิ๊วขาว ใส่สุดท้ายนะใส่สุดท้าย สูตรมาใหม่ครับต้องใส่สุดท้ายครับอันนี้ แม็กกี้หรือว่าซอสปรุงรสใส่แทนก็ได้ครับผม หอม ซอสหอยมาลงมาที่นี่ เอาลงไปเลย พอพอพอ พริกไทยดำครับ หอม ใส่เข้ามา โรยลงไป เอาให้หมด จะเป็นราดเข่ากันครับประเทศนี้ นี่นะครับ ข้าวไส้กรอกเนื้ออีสาน กับส้มงัวอีสานเขาผัดกะเพราได้ครับผม รอยใหม่ชิมให้เบิ่งปล่อยไปก่อนให้ใบกะเพราออกหอมๆก่อน ใบกะเพรานี่ต้องให้มันลวกๆจักหน่อยครับเอาลงเลยจั่งซี้มันก็หอมอยู่ครับให้มันหอมทั่วถึงต้องให้มันลวกเบิดซุใบ
หอมแล้ว
โอเค
พริกไทยดำไม่หอมเลย
หอม ดับกลิ่นไส้กรอกได้สบายเลย โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวตักราดข้าวกันครับผม มาครับโอ้ยข้าวเรา เอาเบิดเด้อนี่ ใส่ลงไปหนาๆเลยครับผม เบิดเอาให้เบิด ห้ามเหลือไว้ โอเค แช่น้ำไว้อ้ายก่อน นี่แตงครับผม ใส่ลงไป ไข่ดาวมาขึ้น
ลงไป อืม
นะ
นี่ครับ รูปนมเลย
โอเค นะ
<laughs>
โอ้ยสุดยอดครับผม นั่งซดกันครับผม
อืม อ๋อ หัวใหญ่ดีว่ะ จะอ่านแล้วบ่เนี่ย
ทานแล้ว
อืม
เสกรออยู่ครับผม มาครับเบิ่งเหงื่อครับผมโอ้ยร้อนดีเอา เดี๋ยวนะ หมูเย็นๆมีดับร้อนครับผม
อื้อหือ
ครับผมมีนี่ เป็นไงรสชาติผ่านบ่
ผ่านครับผม
เคยเฮ็ดกินบ่เมนูนี้
บ่เคยครับ
<laughs> นี่แหละลองวัดเบิ่งไส้กรอกเหลือๆครับผม
<laughs> เหลือๆ อืม
แต่บ่เหลือก็ไส้กรอกงาม
เดี๋ยวฟ้าวอืม
พอแล้วพอแล้วมันสิเผ็ดเผ็ดบ่ที่แรก
<laughs>
เข้มข้นเนาะ
อืม
กลับมาครับผม เอา
หือ
ไข่คนละฟองเว้ย แล้วทอดเดี๋ยวใหญ่กว่านี้ครับ
เจ้าสิใส่คำเดียวบ่ บ่
สองคำบ่
สองคำนะ อื้อฮือไข่คือ
ไม่ถนัดกับผมจอไข่แดง ซ่องเป็นใดก็ซ่องตอนนี้ ประท้วงลิขสิทธิ์บ่โอ้แม่นประท้วงชุมชน
ครับ จักมันคือหยังบ่รู้จักครับ
คือผิดกฎระเบียบครับจักหน่อยนิดก็จะเตือนนี่คือมั้ง ครับผมเยี่ยม
ซนครับ
ผมดีเลย ว่า ครับหลังที่ถ่ายครับยังถึงใหญ่ เข้าใจ เปรี้ยวๆสิมันต้องเป็นเมนูแกมเนาะ ผัดแบบรสชาติซอฟๆครับผม สมหรือว่าสมปลาเนี่ยครับ มันจะล้นปาก <laughs> ว่าหมายเดี๋ยวของอะไรเขาเรียกว่าทาโดน
<laughs> ห่างอาจารย์นะ นี่เขาได้เสือครับ
ชอบมาก
ของหวานเขาก็มีครับผม
เป็นไงฟินไหมฟินไหม
อืม
บอกว่าเมนูเด็ดครับผม กลมกล่อม ผัดกะเพราเฉยๆ สมง่วงเหมือนผมต้องเบิร์ดครับแซ่บเข้ากันเบิดเงาผมมาผัดใจกัน
ของหวานได้จักหน่อยครับผม
แซ่บมากบอกเลย หม่ำแห้งแซ่บครับผมหม่ำมันมากกะเพรา เป็นไส้กรอกเนื้อ ผ่าแล้ว ทำไมครับผม
อืม
ให้เบิ่งไว้บ้าง
หึ
ปิดดีๆบ่ ทำไมครับผมว่ามีการ ลบคลิปอัตโนมัติเลยครับในช่อง YouTube
แม่นครับ ถูกลบคลิปอัตโนมัติเลย
แล้วก็มีหมู่เตือนอยู่ครับเพื่อนอาจเพิ่นเป็นทนายเพิ่นว่าช่วงนี้ ไปกินเหล้าลงกันนะเด้อ พยายามหลีกเลี่ยงครับผมเพราะบ่กินลงครับ อันตราย ยังไง
ยังบ่
ยังดู ปกติดี อาจจะถึกลมมั้งโดยมั้ง
คลิปข่อยแต่เดือนมหันเลยตก
บอก โอ้ที่เก่าๆอยากกันมันถึงลบแท้ ยังปกติอยู่ครับสอง Luk Esan
<laughs> เป็นห่วง
โอ้โหเผ็ดมาแล้วใช่ไหม
เริ่มเลย
หรือ เรามีหมักแตงไว้เคียงครับผมเพราะว่าเผ็ดแน่นอน
มา
พริกบ้านๆกระเทียมจีบน้อยๆหอมๆจังหอมครับเวลาผัดแซ่บตอนเผ็ด
ผมเผ็ดแล้วครับ
เดี๋ยวเยอะครับ
เออ <laughs> สู้บ่ได้ครับสู้ Luk Esan บ่ได้ครับ
เนี่ยไหลครับ
ต้องพึ่งแตงโมล่ะครับ
ติ๋งๆครับผม มาใส่กว่าทางสามใจ
แม่ใส่ไปธุระครับผม
จะมาก
กลับมา
แนวดับหวานอยู่ไม่ต้องไปย่าง
โม่ Luk Esan แช่เย็นไว้เรียบร้อยครับ
แช่เย็นมากเลยครับ
เนื้อใหญ่เลย
หวานพร้อมเย็นพร้อม ดับหวานได้สบายครับ
อืม
เนื้อล้วนๆนะ สุดยอด
เผ็ด
ยาก
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับผม
อากาศมันร้อนครับด้วยเขาเหงื่อออกก็คือแต่ความหมายมันแซ่บมาก แต่ความหมายเผ็ดใส่พริกหลาย
ทั้งเขากับฮ้อนพอดีมัน ทั้งเขาฮ้อนๆเนี่ยมันก็ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดไปทั้งหมด
แม่น อื้อหือ แซ่บมากทุกคำเลย เอาเบิดแล้ว ภาคยังโดนเธอเนี่ย
นั่นปะ
จากหมองกลางถึงจังเข้มข้น คนแต่เข่าเฮ้ย <laughs> รุ่นได้เกียร์กลับออกครับหลายเกิน
อืม อ้าว
กลมกล่อมเลย
ไอการครับ
พวกไส้กรอกมันมีรสชาติในตัวอยู่แล้วครับผม
งานครับ
แนะนำให้ใส่แต่ น้ำมันหอยแค่นั้นครับน้ำตาลผงชูรสแค่นี้แซ่บเลย แล้วใส่ใบกะเพราหอมลงไปสุดท้าย แต่ให้บอกเลยว่าเป็นที่หากินยากอยู่ครับไส้กรอก
แม่นหากินยากไส้กรอกกับแพงผมเนี่ย
แม่นแพงพร้อม ขอยาวๆที่ผมมาขอยาวที่ผมมานั่นแปะ50
พอ
บาทเด้ครับขอยาวๆนะ
ถือว่าถือเลย
คือ
เป็นเมืองพ้นนี่ของล้วน
เนื้อล้วนๆครับเนื้องัวล้วนๆนี่ครับนั่นสับ พวกขอละ10 บาทไม่ยอมสิมีแต่เอ็น ต้องกินนี่ข้าวหอแขว เพราะเหมือนคือเป็นเนื้อล้วนๆเลยครับ
ครับผมจัดฟันยังบ่คาแขวเลย
อืม ว่ามีแต่เนื้อสับ มันเต็มเลยนะนี่ จั่งใด
เผ็ด
เอาเรื่อยเรื่อยมันเบิด
เออ เริ่มคำหน่อยลงนะครับผมเพราะมันเผ็ดครับแต่ Luk Esan นี่ทนได้อยู่แล้ว ไป
พอแล้วมันเค็ม เผามันเบิดครับอยู่นี่ มันเดือดจะกลับใส่น้ำพริกลงไปอีกมันสิเค็มเดี๋ยว มา สู้คำนี้ให้
บอกไม่ว่าให้ผมไปก่อนเลยครับ
<laughs> บีออกเลย ลูกโดดครับผม ลูกโดดอยู่ในแหนมจิ๋ว
กำลังจะลุกแรงนะมัน Luk Esan ให้ครับ
ลองเบิ่งแล้ว
หวานเท่าหลายซะเหลือเกิน
หอมมันพริกหวนๆ เพียงเดียวพอแล้ว เบิดดอก
บ่เบิดครับ
เบิดนี่ ครับพวกหนังมันแซ่บด้วยนี่ เบิดทุกยศ Luk Esan ครับ เอามันเสียสละให้ครับ
เสียสละกันสิยอม
เอาไป
อันพริกใส่ประมาณจัก100 หน่วยครับ
<laughs> พริกมันบานเลยเผ็ดใส่ประมาณบ่ถึง10 หน่วยเมื่อกี้นี่ จั่งใด
สุดยอดครับ
เบิดได้ เพิ่มความอ้วน
อากาศครับ
เอามาอยู่มีตาเนี่ย
ต่อด้วยของหวาน
เนี่ย เอาซ่อนที่กินไปปากมันก็เข้าตัว
นี่แหละของแซ่บ
โว้ย เขาเอาซ่อนที่บ่กินกับเขาตัว
มันเผ็ดผมเลยต้องใส่ก่อนเลย
<laughs> เปียกหนาดีเอามือออกข้างใต้น่ะ ป๊าดหนาอีหลีวานไอ้ไม้ทำทาปลาบ่เข้า ละกินเบิดนั่น
เอาสิได้ไป
เออ ไอ้เสียวน้ำอยู่ <laughs> แต่แสบอีหลี <laughs> ยามยา ถ้าพริกลงก็คือเสียเลย หาชน
ชน
นะครับผมเขาต้องการมันสิเด้นั่งติดขอบปากพอ
นั่นวะ
มันจะเป็นการล่างขอบปากมันในตัวครับ <laughs> แมนบ่แมน
มันอยู่สูดเข้าไปพอดี
แมน แต่ในก็ไหลแบบ
พอดีมันเกิดพอดีได้กินต่อเลย
น่าเยอะ หวานเย็น ชื่นใจ แล้วพันธุ์นี่เปียกหนาครับบ่หนามาปลูกดอก
อ๋อ สารแม่งไงเข้าไปบ่ได้เด้มันก็เลยหวานสิ ไม่หวาน โอเคอยู่ไปว่า ถ้ามึงบางมันเน่าไหนไปว่า
ที่แมนถ้าหน่วยใหญ่นี่ต้องเอาพันธุ์เปียกหนาครับมันถึงจะอยู่ได้ มันบอกขอออกในออกสะอาดเลย โอเคครับผม สุดยอดแล้ว ชื่นใจครับ
ค่อยแน่ครับ
หายเผ็ดเลย หายหอนเลย
ผมมันใหญ่
แต่อันนี้กินเก่งเลยอันนี้ ครับผม แค่น้ำสบาย เดี๋ยวมาคลิปหน้าครับ เอาครับ เห็นนะเว้ย